ส่วนที่กัมพูชาพยายามจะออกข่าวแก้ต่าง บอกว่าเป็นระเบิดเก่าแล้วบอกว่าไทยก็อย่าไปที่ที่มีระเบิดเก่าสินะคือปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งหมด
ค่ะ
ทางกองทัพยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่
ค่ะ
ไม่ได้ตกค้างมาจากสงครามในอดีตตามที่กัมพูชากล่าวอ้าง
ยืนยันพร้อมปกป้องอธิปไตยตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงกลาโหมค่ะ
แล้วก็ TMAC นะฮะ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติโฆษกพันเอกศิวะวางอากาศ
ค่ะ
นะก็ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้ ทาง TMAC ก็ได้ตรวจสอบ แล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่
อืม
ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่า
ค่ะ
โดยออกเป็นเอกสารยืนยันนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอชี้แจง ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกำลังพลลาดตระเวนเส้นทางที่ใช้ประจำ เป็นจุดที่กัมพูชาเคยลุกล้ำมาวางกำลังก่อนจะถอนออกไปหลังเหตุปะทะที่ผ่านมา แล้วถอนไปแล้วไทยเข้าควบคุมแต่วันที่ 17 ตุลา แล้วกวาดล้างทุ่นระเบิดวางเครื่องกีดขวางลวดหนามแล้วลาดตระเวนต่อเนื่อง
อืม
แล้วหลังจากนั้น นะก็พบว่ามีการลักลอบเข้ามารื้อถอนลวดหนามจัดกำลังชุดลาดตระเวนเข้าไปพิสูจน์ทราบ จึงเหยียบทุ่นระเบิด ในเส้นทางลาดตระเวนประจำเพราะฉะนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้วยิ่งไปกว่านั้น
ค่ะ
ทาง ชุดตรวจค้น หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด เข้าไปตรวจฮะ พิสูจน์ทราบที่เกิดเหตุพบอะไรทีนี้ ก็พบร่องรอยหลุมระเบิดเศษชิ้นส่วนระเบิดที่ทำงานแล้ว ชี้ชัดได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 แล้วตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 ที่ยังไม่ได้ทำงาน อยู่ใกล้หลุมระเบิดอีก3ทุ่น
ค่ะ
เป็นการลอบวางใหม่โดยฝ่ายกัมพูชาเป้าหมายมุ่งทำร้ายกำลังพลไทยที่ลาดตระเวนอยู่เส้นทางประจำ
อืม
หวังก่อให้เกิดความสูญเสีย เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชา ที่แสดงออกถึงความไม่จริงใจในการร่วมแก้ปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาและเป็นอุปสรรค อันจะนำไปสู่การสร้างสันติภาพในภูมิภาคทำลายความเชื่อมั่นต่อทุกประเด็นที่กัมพูชาเคยให้คำปฏิญาณต่อประชาคมโลก
ค่ะ
ทั้งระดับทวิภาคีและระดับนานาชาติครับ นี่อันนี้ชัดเจนว่ากัมพูชาจงใจไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพ
ค่ะ
ที่เซ็นต่อหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายกมาเลเซีย
ค่ะ
อันนี้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติประณามฮะ
อืม
ประณามไม่พอให้ข้อเท็จจริงด้วย
ค่ะ
ทำไมจึงยืนยันว่าเป็นระเบิดลอบวางใหม่ นะแล้วในพื้นที่วันก่อนท่านแม่ทัพภาคที่2คนปัจจุบันก็ลงไปถึงจุดเกิดเหตุ นะตรงที่ลูกน้องสูญเสียขาไปในจุดนี้
ค่ะ
เส้นทางก็เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
ตรงใกล้ๆห้วยตามาเรีย นะใกล้ๆห้วยตามาเรียซึ่งก็อยู่ระหว่าง
ใกล้กับ ปราสาทพระวิหาร
เขาพระวิหารนะกับภูมะเขือ
ค่ะ
นะอยู่ร่องตรงนั้นนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็สภาพบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ที่ทหารไทยเราลาดตระเวนแล้วก็เหยียบนะมันเป็นพื้นที่ ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
นะ เลาะลำห้วย
ค่ะ
นะแล้วจุดพิกัดนะถ้าดูในแผนที่ นะสภาพภูมิประเทศเป็นแบบนี้ส่วนพิกัดจุดแดงๆนะครับ เนี่ยจุดแดงๆอันนี้อย่างไม่เป็นทางการนะ จุดแดงๆ ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในเขตไทย1,000,000%
อืม
อยู่ในเขตไทย1,000,000%ฮะแล้วตรงภูมะเขือ
ค่ะ
ไทยเราก็ควบคุมไว้ได้หมด
ค่ะ
นะตรงห้วยตามาเรียเหลือเฉพาะตรงปราสาทพระวิหารที่ไทยเราไม่เข้าไปละเมิดคำพิพากษาศาลโลก
ค่ะ
แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วย ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ความจริงได้ปรากฏอย่างชัดเจนว่าท่าทีแห่งการเป็นปรปักษ์ยังคงอยู่กองทัพบกจำเป็นต้องยุติ ทุกข้อตกลงเพื่อรักษาสิทธิในการป้องกันตนเองจากการถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม
อืม
นี่เราต้องเอามาย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเป็นท่าทีของผบ.ทบ.
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผบ.ที่คุมกำลังในพื้นที่แม่ทัพภาคที่2พลโทวีรยุทธ์ลักษิณ
ค่ะท่านก็บอกนะคะบอกว่าจากเหตุการณ์ที่ปรากฏนั้นชัดเจนว่ากัมพูชายังคงมีท่าทีแห่งความเป็นปรปักษ์ต่อฝ่ายเราตามมติสมช.กองทัพภาคที่ 2ยุติทุกข้อตกลงเพื่อรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตนเองจากการกระทำอย่างไม่เป็นธรรมและไร้มนุษยธรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีนะฮะ หัวหน้ารัฐบาลเมื่อวานนี้เดินทางลงพื้นที่ ไปทั้งที่ค่ายทหาร
ค่ะ
แล้วก็ไปที่นี่ครับที่โรงพยาบาล
สรรพสิทธิประสงค์ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยม นายทหารที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
นะ เนี่ยคนที่ขาขาดเนี่ยก็หนักสุด นะนี่ภาพบรรยากาศช่วงที่นายกเข้ามาเยี่ยมฮะ
ค่ะ
เครื่องแบบที่นายกใส่เนี่ยเป็นเครื่องแบบ ในกองเอกของอส.
มหาดไทย
มหาดไทยฮะ
ค่ะ
มากับท่านรัฐมนตรีว่าการ
กลา
กระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ก็สอบถามอาการจากคุณหมอนะครับ เดินทางเข้ามาเยี่ยม ปลอบขวัญให้กำลังใจแล้วก็กำชับผู้บังคับบัญชาดูแลกันอย่างดีรัฐบาลขาดเหลืออะไรให้มีการบอกได้ทันที แล้วบางครั้งฮะบางจังหวะเนี่ย ท่านนายกดู คือ คมข้างในอ่ะ
ค่ะ
ยังไงพอดูพอแต่งกายแล้วอะไรก็รับราชการต่อไม่มีสิทธิ์ ได้โอยศเพิ่มไม่ยศ ก็ทำหน้าที่เดียว อายุอะไรครับ เลือกแบบรับราชการต่อก็ได้ ก็ ไม่เอาสิต้องไม่เป็นคนพิการนี่
นี่คือช่วงที่เขาไปเยี่ยมกำลังพลนะฮะด้านหลังก็เลขานายก
ไตรสุ
คุณไตรสุรี
ค่ะ
ก็เยี่ยมยามถามไถ่ถึงทั้ง ตอนปฏิบัติงานเป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไง
อืม ค่ะ
อาการเป็นยังไงการดูแลของผู้บังคับบัญชาหน่วยงาน ดูแลกันยังไง
ค่ะ
นายกก็อธิบาย พูดคุยไถ่ถามฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่มาที่เห็น บางช่วงเนี่ยคือปาดน้ำตา
อืม
คือมันออกมาเองอะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่า ทราบถึงอาการนะ แล้วก็ คนเหล่านี้เขาก็มีครอบครัวเขามีคนที่เขารักมีลูกมีเมียไง แล้วเขาทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติ
ค่ะ
แล้วก็ถูกโจมตีแบบนี้ถูกลอบกัดพูดง่ายๆ
ยังไงก็เดี๋ยวก็สัญญาแล้วก็
นี่ครับ แล้วก็นายกก็ไปที่ภูมะเขือนะครับ
ก็
นะจุดสำคัญ จุดหนึ่งที่ไทยเรายึดกลับมาได้
ประเทศไทยเป็นของเราครับ นะครับแล้ว
นะแล้วก็เป็นที่มาของคำให้สัมภาษณ์
ที่ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือประเทศไทย
เป็นคำประกาศบนภูมะเขือ
ครับใครจะมาแอบอ้าง อธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้
ที่ บอกเลยว่าปฏิญญาสันติภาพ
วันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้
สิ้นสุดลงแล้ว
วันนี้เราถือว่า
เนื่องจากมีการละเมิดจากอีกฝ่ายอย่างชัดเจน
สิ่งที่เราได้
หลังจากนี้ไทยเราก็จะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเหมาะสม
มีข้อตกลงกันไว้
อืม
ที่จะปกป้องประเทศของเรา
เดินไปสู่ การมีสันติภาพ
เดี๋ยวลองฟังไฮไลท์ที่นายกพูดเมื่อวานนี้
จบลงแล้ว ก็ ประเทศไทยเป็นของเราครับนะครับแล้วที่ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือประเทศไทย นะครับใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้ แต่ว่า วันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้ วันนี้เราถือว่า สิ่งที่เราได้ มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะ เดินไปสู่ การมีสันติภาพ มัน จบลงแล้ว สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำ โดยที่ไม่ต้องไป หารือหรือว่าปรึกษา หรือขออนุญาตใคร นะครับ เราได้มีการ หารือพูดคุยกับทาง กองทัพ เมื่อเช้านี้นะครับได้ข้อสรุปมาค่อนข้างชัดเจน นะครับในการปฏิบัติก็ทางกองทัพ นะครับผ่านกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ รับทราบอยู่แล้วว่าจะต้อง ปฏิบัติอย่างไรบ้าง เราไม่เคย คิดที่จะ ยอมหรือว่า เสียเปรียบใดๆกับฝ่ายตรงข้ามนะครับตรงกันข้ามเรา วางตัวเป็นผู้กำหนด บทบาทอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ก็เช่นกันก็ยิ่งทำให้ ตัวผมในฐานะรัฐบาล เป็นคนลงนาม ใน ปฏิญญา ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าณขณะนี้4ข้อในปฏิญญา ประเทศไทยไม่ปฏิบัติแล้ว นะครับแล้วก็จะ กำหนดการดำเนินการของตัวเอง โดย รัฐบาลก็จะให้การสนับสนุน ข้อกำหนดต่างๆ แล้วก็การดำเนินการของกองทัพ อย่างเต็มที่ครับ
นี่เป็นคำประกาศภูมะเขือนะฮะของนายกอนุทินนะปฏิญญาสันติภาพจบแล้วจบเพราะกัมพูชาไม่ปฏิบัติตาม
ค่ะ
แล้วปฏิบัติการทางทหารหลังจากนี้เป็นเรื่องที่กองทัพต้องดำเนินการ
ค่ะ
นะแล้วรัฐบาลสนับสนุนทุกการปฏิบัติการของกองทัพ นะก็ติดตามชมอย่ากระพริบตาหลังจากนี้
ค่ะ
ข้อสรุปสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวานนี้
อืม
คือมันไม่ใช่ว่ากองทัพจะทำอะไรก็ได้แต่เป็นมติที่สภาความมั่นคงแห่งชาติมอบให้
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติครับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ
นะก็คือระงับ Joint Declaration นะแล้วก็ยุติการส่งเชลยศึก ส่วนกระทรวงการต่างประเทศก็ประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรไป นะแล้วก็เราก็เดินหน้าเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่อธิปไตยดำเนินการต่อฮะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทหารของเราและประชาชนของเรา
แล้วก็ส่งหนังสือชี้แจงไปยังสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียถ้าจะให้การปฏิบัติตาม Joint Declaration กลับไปสู่แนวทางที่ควรจะเป็นกัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบและนอกจากนี้ก็ไฟเขียวการปฏิบัติทางทหารตามกฎการใช้กำลังค่ะ
และเมื่อวานนี้บนยอดภูมะเขือช่วงพระอาทิตย์ตกดิน นายกก็ร่วม ร้องเพลงชาติไทยกับกำลังพลที่ฐานปฏิบัติการ อินทุมานปลายยอดภูมะเขือครับ
ประเทศ
ไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยร่วมไม้ รักสมัคร ไทยรักสงบ แต่ที่งบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกชาติเป็นชาตินี้ ทะเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ลุย
เมื่อไม่นานมานี้เอง
ค่ะ
ผืนแผ่นดินตรงเนี้ย เพิ่งจะมีการสู้รบแตกหัก แล้วเราก็สูญเสียทหารของเรา มีทั้งบาดเจ็บมีทั้งเสียชีวิตกว่าจะได้คืนมา
ค่ะ
แล้วเมื่อนำไปสู่การเดิน ไปสู่สันติภาพ มีเงื่อนไขให้กัมพูชายอม
อืม
เราจึงลงนาม แต่ปรากฏว่ากัมพูชาไม่มีความจริงใจ แล้วยังเป็นฝ่ายที่ไม่ปฏิบัติ แล้วยังลอบโจมตีไทย จึงเป็นที่มาของการประกาศว่าปฏิญญาสันติภาพนั้นจบแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เหลืออยู่คือปฏิบัติการทางทหารหลังจากนี้ นี่คือสื่อสัญลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วกัมพูชา หลังจากนี้ความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาเองไทยเราก็ติดตามทุกสถานการณ์เหมือนกัน ว่าอาวุธหนักที่บอกว่าเคลื่อนย้ายออกไปแล้วจะเอากลับเข้ามาตรงไหนยังไงนะเชื่อว่าทางกองทัพก็มีการข่าว
อืมค่ะ อืม
เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นภัยคุกคามสำคัญ
ค่ะ
นะ